สวัสดีจ้า รัตนาคนสกลจ้า รัตนาพามาเก็บเห็ดจ้ะ นี่เห็ด โอ้ นี่จ้ะ เห็ดมันปู หรือเห็ดแคนตาแลนจ้ะ ทางสวีเดนเขาเอิ้น นี่จ้ะ มีแต่เห็ดจ้ะ อยู่ป่าน้ำห้านร้อนนี่แหละจ้ะ น้ำอัน ป่าห้ามอันบลูเบอร์รี่นะจ้ะ นี่จ้ะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ๆ นี่จ้ะ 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 ดอกเห็ดจ้ะ พามาเก็บเห็ดจ้ะ หลายครับพี่น้อง หลายครับจ้า นี่จ้า ดอกหนึ่ง นี่ ดอกใหญ่ๆ จ้ะ นี่ ดอกใหญ่ๆ เลย นี่ นี่จ้ะ ดอกเห็ด เห็ดมันปูจ้ะ ป่าใกล้ๆ บ้านรัตนาเนี่ยล่ะจ้ะ มาเก็บเลยจ้ะ นี่ พูน ซาบลาบอยู่พู้นจ้ะ หลายคัก เหลืองเออเฮออยู่ พาเก็บเห็ดจ้ะ นี่จ้ะ ดอกเห็ดมันปูจ้ะ เก็บอยู่นี่ก็พอได้กินอยู่เด้อ นำป่าเห็ดอันบลูเบอร์รี่ จ้ะ มาเก็บนำป่านี่ล่ะจ้ะ หลายคัก มาพามาเก็บเห็ดจ้ะ นี่ก็เห็ดตายเบื่อเลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ เห็ดมันปูจ้ะ หรือเห็ดแคนตาแลน ทางสวีเดนเขาเอิ้นเห็ดแคนตาแลน บ้านเฮาก็เอิ้นเห็ดมันปูเนาะจ้ะเนาะ หลายดอกอยู่ตัว หลายดอกอยู่จ้ะ หยิบใส่ถุงก่อนจ้ะ นาพาเก็บเห็ดจ้ะ เห็ดมันเคยออกอยู่ตรงป่าเห็ดเด้จ้ะ แถวนี้ ก็บ่ย้านเด้จ้ะ มีบ้านคนเด้จ้ะ มาค่ะ เก็บเห็ดจ้ะ เอ้ย พี่น้อง นี่เด้ เหลืองเออเฮออยู่นี่จ้ะ นี่ นี่ เหลืองเออเฮออยู่นี่ ว่ามันหังดอกน้อยๆ เลยจ้ะ ไว้ก่อนเนาะจ้ะ มันดอกน้อยๆ นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่ นี่ เห็นบ่จ้ะ นี่ นี่ ก็พอได้อยู่เด้อ รัตนาเก็บ พอได้แกงอยู่จ้ะ พอได้แกงอยู่จ้า เก็บเห็ดก่อนจ้า ป่าที่รัตนาเคยเก็บนั่นแหละจ้ะ เก็บเห็ดจ้า มันก็เห็ดตายเบื่อ นี่รัตนาก็ได้อยู่เด้อ เห็ดจ้ะ เห็ดรัตนาก็ได้อยู่เด้อ นี่ มึงเห็ดเด้อจ้ะ มึง มีแต่ดอกใหญ่ๆ เห็ด นี่จ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ แต่ดอกใหญ่ๆ จ้ะ เห็ดดอกแต่ละดอก ดอกใหญ่บ่จ้ะ รัตนาก็ใส่ถุง ใหญ่เนาะจ้ะ เนาะ นี่ก็พาไปเมืองเห็ดอีกจ้ะ พี่ มึงจุ่มเห็ดจ้ะ พุ้นน่ะ จุ่มเห็ดเลยเนี่ย หมู่เห็ดจ้ะ พุ้นน่ะ เห็ดมันปูนี่ล่ะจ้ะ หม่องหนึ่งจ้ะ พุ้น มีแต่เห็ดเด้อจ้ะ เห็ดหลาย พุ้น มันแตก พุ้น อยู่นำง่าไม้จังซี่ล่ะจ้ะ พุ้น พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เสื้อเห็ดเด้อจ้ะ พุ้น มีแต่เห็ดเด้อจ้ะ มีแต่เห็ดมันปูเด้อจ้ะ พุ้นน่ะ มันแอบอยู่หมู่ซะนี่ล่ะจ้ะ แอบอยู่หมู่ซะจ้ะ เฮาก็ค่อยๆ เฮ็ดจ้ะ แล้วเฮาก็ปิดมันไว้ หลายค่ะพี่น้อง เด้อจ้ะ มาเก็บเห็ดกับรัตนาจ้ะ สวีเดนเห็ดหลายๆ ปีนี้ น้ำหมู่ซะนี่ล่ะจ้ะ หลายค่ะพี่น้องเอ้ย มันดอกใหญ่หลายมันก็ฉีกจ้ะ มันโผล่มา เสื้อเห็ดเดี๋ยวนี้จ้ะ เฮาก็เอามุดซะ มุดซะน่ะปิดไว้จ้ะ ให้มันเกิดมาอีกปีจ้ะ เห็ดนี่ก็หลายหลายพุ้น มันอยู่นำกันเป็นจุ่มๆ อยู่จ้ะ นี่แหละ เห็ด หลายหลายพี่น้อง เห็ดจ้ะ ดอกเห็ดอันนี้มันแก่แล้วจ้ะ ดอกใหญ่บ่จ้ะพี่น้อง เห็ดเป็นจุ่มเป็นจุ่มกันอยู่พี่น้อง เห็ดมันปูจ้ะ พุ้นดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดจ้ะ เห็ดมันปูค่ะ รัตนาก็ย่างออกจากป่าสิกลับบ้านแล้วจ้ะ รัตนาก็ได้เห็ด เห็ดมันปู หรือเห็ดแคนตาแลน ไทยแลนด์เขาก็เอิ้นเห็ดมันปูเนาะจ้ะ ได้สองถุงจ้ะ ได้สองถุง แล้วก็ได้เห็ดเผิ้ง ถ้าดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รัตนาคนสกลด้วยจ้า บ๊ายบายค่ะ